สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ Toyota VIGO Prerunner รถปี 07 แจ้งจดทะเบียนในปี 08 นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ตัว E รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะทุกท่านประหยัดด้วยนะคะ ภายในสวยสะอาดเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ สีสันรอบคันสวย บอดี้สวยค่ะคันนี้ ไม่มีชนนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ เอกสารมีให้ครบนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ใช้งานได้ปกติเลขไมล์ 200,000 กว่าโลเรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในออกโทนสีครีมสวยๆ เรียบหรูดูแพงนะคะ ราคา Toyota VIGO Prerunner คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 247,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ไม่ต้องมีประวัติผ่อนนะคะ ผ่อนชำระเดือนละ 5,000 กว่าๆจำนวน 72 งวดด้วยกันนะคะ รถจอดอยู่ที่ตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ และทางด้านผู้ขายได้แจ้งรายละเอียดไว้ดังนี้นะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ค่ะ มีบริการไฟแนนซ์ไปให้เซ็นถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายที่ใต้คลิปนี้กันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ถูกใจยังไงนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนก็ได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด ทางด้านของแอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายเราไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านสนใจยังไงท่านเข้าไปรับชมรายละเอียดใต้คลิปและติดต่อกันโดยตรงได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กระซิบบอกเล่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ